โอ้หลุด
โอ้โห
ก็ผมมาบุฟเฟ่งานน้าสิงห์แสนคำฮะวันนี้วันที่แปด
ตุลาอ่า
ตุลาครับผม น้าสิงห์จัดที่บ้านบ้านโพฮะบึงบ้านโพวันนี้
บ้านโพ บ้านโพนะครับ
บ่อเนื้อที่ประมาณสามสิบห้าไร่นะฮะนักตกปลาหกสิบคน
ครับ
นะครับก็เต็มเอียดเลย ก็เริ่มตกกันแล้วนะปลาก็เริ่มกัดเหยื่อบ้างแล้วฮะตอนนี้ก็เป็นบ่อปลาเบญจพรรณ
บ่อปลาเบญจพรรณนะเลี้ยงปลานิล
นะปลาปลารวมๆนะปลารวมปลารวม ก็
ปลาคะไซปลาช่อนก็คะไซ
แต่ว่าขึ้นแล้วขึ้นแล้วตัวใหญ่ๆเห็นแล้วเดี๋ยวเราจะหากันอยู่ก็วันนี้ผมมากับใบหลิวพริก
ครับ
นะฮะใบหนุนพริกวันนี้ก็ได้โอกาสน้าสิงห์เขาจัดผมก็ ต้องรีบมาไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีภาพให้นานาได้ดู
อ่า
<laughs> ก็ยังไงเดี๋ยวฝากไว้ก่อนครับ
ครับ
เดี๋ยวเย็นๆมาสรุปอีกทีนึงนะฮะ
ฝากด้วยครับใบหลิวพริก
ติดตาม ติดตาม ติดตามชมนะครับ บอกว่ามันกินใกล้บอกแล้วมันกินใกล้ กินใกล้ไงบอกแล้ว กด พยายามกดไว้ไว้เดินเข้าไปใกล้ไว้ โอ้ยหนักดีเว้ยหนักดีเว้ย ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ได้ไหม ตัวมันเล็กหรือเปล่า
ครับ ปลดล็อกได้
อ่านับหนึ่งก่อนนะ นับหนึ่งนะนับแล้วนะ โอ้โหใสสะใจมาก ขาวไว้ใครมีสีเงินลงได้เลยนะ แบงค์แบงค์มีสีเงินเปล่าแบงค์เอาไปหลายตัว
พี่แบงค์น่าจะมี
เอ๊ะพี่ขออีกหนัก
เอา gripper ด้วยครับ
ไม่ต้องเอาเอาคลิปไปเดียว โอ้ไซส์สะใจมากเลย บอกแล้วมันกินใกล้มันกินเช้าเช้ามันกินใกล้เดี๋ยวเราสายๆมันออกนอก เล่นใกล้ๆเลยกด กดสายเสร็จกอช้าๆไปใกล้ ก็ไม่ช้ามากนะผม ระวัง อุ้ย หลุดง่ายไหมแข็งแรงไหม เริ่มเลยครับ ก็ ตัวแรกบุฟเฟ่ วันนี้มา ที่ไหนวะบ้านโพใช่ไหม อ่าวันนี้มาบ้านโพอะก็ทริปบุฟเฟ่ของน้าสิงห์นะครับ น้าสิงห์แสงคำกับน้าทูลปักหลัก ตัวแรกครับเช้านี้ สีเงิน ใบหนุนสีเงินนะ เดี๋ยวตามต่อเดี๋ยวตามต่อ อะไรวะ ไอ้บู เฮ้ยช่อนนี่หว่าช่อนช่อนดาบ ช่อนดาบ ช่อนดาบ สองตัวแล้วช่อนดาบอี น่าเกลียดมากเลย เอวมาเนี่ย <laughs> ก็มาครบทีมเลยนะแบงค์นะปุ๊ นะนะอะไรนะอาโอ๊ต นะอ๋อ นะอ๋อแล้วก็นะ <coughs> นะเอง ก็นี่ตัวแรกใช่ไหมฮะ
ตัวแรกครับตัวแรก
นะปุ๊ เดี๋ยวหาก่อนนี่ยังเล็กอยู่ยังเล็กอยู่ เดี๋ยวจะหาไซส์ใหญ่กันขอบคุณครับนะนะปุ๊ ฮะก็นะแบงค์นะฮะปลดล็อกแล้วเช้านี้ก็เริ่มสตาร์ทแล้วครับตัวที่ตัวแรกตัวที่หนึ่งโอ้ย วิดคอเลยอะ
สีแดงครับ
อันนี้เป็นใบหนุนฮะใบหนุนผู้แดงวิดคอเลยครับโอ้โหน้าแบงค์รอดแล้วสุดยอดครับ
รอแล้วครับ
เดี๋ยวหาต่อเดี๋ยวหาต่อ หาต่อ นี่ไงมันขึ้น มันกินใกล้ มันกินใกล้ว่ะตัวป๊อกเดียวเองตัวตัวใหญ่สี่แล้ว <laughs> ก็บอกว่ามันกินใกล้พอถึงใกล้ๆเราก็ลดคันนิดนึงอะไรเงี้ย บอกแล้วว่าตีใกล้ ไปตีใกล้ได้หนึ่งแล้วได้ละ
เอาหาย
อยู่ในนั้นแหละ ปลดล็อกแล้วหนึ่ง อ่านแล้วเว้ย อ๋ออีกแล้วหนึ่ง
ห้าโลกว่า
ชื่ออะไรนะ
อ๋อครับ
อ๋ออ๋อปักอ๋อเดินหน้ากล้อง
ลูกลูกปลานี่หว่า
นิดนึงนิดนึงเก็บเก็บเฉยๆเล็กใหญ่เอาเล็กใหญ่ได้หมด โอเค
นี่ดูว่าทูนซ้ำป๊าบเลย
อุ้ย
หาแล้วกินตอนแรง
ลอกแว้นลอกแว้น ต้องเจอกระดีสโล
เฮ้ย
นะอะไรวะ
โอ้จานออกมาแล้ว ไม่ใช่ช้อนมั้งนะ
ใช่ใช่ช่อนใช่ช่อนอัดอยู่ ยกเลยอัดอยู่ยก บอกว่าใบหลิวใบหลิวเออย่าละจะเชื่อพี่ที่ เท่าเท่าไหร่แล้วครับ
ใบหลิวครับตัวที่สามครับ
ตัวที่สามแล้วเห็นไหมเอเขา
ยอดครับ
นับสามแล้ว
ยอด
นับสามแล้วนะเอ
โอ้โหตัวเบลอเลย
เออบูเอาบูเอา
โอ้
เออ
ย
เนี่ย
นี่ถ่ายไว้เลยเนี่ยใบ
จุดเด่นที่ปลาบูนี่แหละ
มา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 ดูดิ โอ้โ
มีเขา
สุด
ห
มีปลา
ยอด ขังขัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ๊ะวิ่งมาเอากระชังอันใหญ่หน่อยดิ
ยอด โอ้โหไกลเหลือเกินนะ
ก็
เออเออวิ่งมาหน่อยดิ
กัด
นี่ก็นี่
มันตาย
อันนี้ใบ
ก็ได้เนี่ยมันไม่ตาย
เนี่ยมันแน่นแล้ว
อันนี้เป็นใบหนุนนะฮะปลาบู ไซโลเลยอ่ะ
สวยเนี่ยเอาให้พี่ชอดโห
สุดยอดนะปุ๊ ทำไม
อ๋อครับ
น้าหรอน้าอ๋อทำไมน้าอ๋อหมานขนาดนี้วันนี้
อ๋อชื่อเขาไม่ค่อยอยากจะจำอยู่ในนี้หรอกครับจำยาก
อ๋อ จำยากโอเคโอเค
ไหวกว่าว่า
น้าอ๋อน้าอ๋อเดี๋ยวถ่ายถ่ายรูปก่อนแป๊บนึง
ทำดีๆดิโอ้โห
เฮ้ยช่อนใหญ่ช่อนใหญ่ใหญ่
มันมีปลาเยอะมีปลาเยอะ
ช่อนใหญ่เดินไปเขาเดินเข้าไปหน่อยไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่
มีปลาด้วยปลาหลุดอีกปลาในนั้นน่ะหลุด
ใหญ่ฮะ
เฮ้ยสวิงก็ออกก่อนดิ
ปลาในตะหวิงอ่ะ
หูใหญ่
อุ้ย
ไซส์เป้งเลยค่อยๆค่อยๆใจเย็นค่อยๆไซส์ใหญ่โอ้ย
อันปุ๊
ดีเลย
ไม้เดียวเลยอ่ะ
สวย
ไม้เดียว
มีคนบาป
ตีไม้เดียวเลย
คนบ้าเป็นเก่ง
เย็ดว่ะ
ฮะ ใบหลิวล้วนๆเฮ้ยไหนลอง
ครับไปหลิว
ใบหลิวควิก สุดยอด
เห็นหน้าด้วยดิเห็นหน้าด้วยดิหูปิดหน้าตาพี่
น้าอะไรครับ
ปุ๊กครับ
อ่าน้าปุ๊กเนี่ยซัดใบหลิวสองตัวตีไม้เดียวเลย ตัวหนึ่งก่อนอีกตัวตามมาสุดยอด
ปลูกสายอ้อยให้
มุดดินครับ เดี๋ยวมาดูกันมาลุ้นกันว่าจะหลุดไม่หลุด ผมตั้งกล้องไว้นะ ปุ๊กหล่อ เป็นจะหล่อมันนะปุ๊กมั้ง เฮ้ยเขากอยังไงวะมาปุ๊กกอยังไงสอนผมหน่อยดิ
ว้าวโทษครับโทษครับ ลงน้ำดิไปเดี๋ยวกูจับให้
มีเปียกมีเปียก
โดนถีบเลยนะ อย่าให้หลุดนะ เฮ้ยอย่าหลุด
โอ้โหพุดลึกด้วย
ลึกก็ดิ มันเป็นหญ้าเดี๋ยว เดี๋ยวหลุด
ขึ้นทางซ้ายนะสายน้าหน่อย ใช่ไหมครับ
อยากโดนอย่างนั้นนะใหญ่ๆ ฉา
เป็ดแล้วไม่มีตา
อุ้ยดูแล้วนี่ไงนี่ไงเห็นไหมเห็นไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
โดนแล้วนี่ไงโดนแล้วนี่ไง เขากล้องแทนไว้เขากล้องแทน ตัวตัวนี้ยังไม่ขึ้นนะตัวใหม่มาก่อน
ไม่น่ามาช่วยเลย ไม่ช่วยเราโดนแล้วเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
ใบหลิวควิกครับ
โอ้ยมันยิ่งกดยิ่งกดนะฟองฟอดเลย
ใครเลย กลางวันกินทองผู้แดงครับ ควิกเดี๋ยวดูนะอ๋อเอ้ยดูนะอะไรนะ
อ๋อครับอ๋อ
น้าอ๋อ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 ป้าอ๋อก่อน
ย้ายได้ก่อน เปียกแล้วมีใต้มีได้ ปลายเบียด ผมไม่คิ้วสายมันใหญ่จัด
ออกแล้วออกแล้วโอ้ย
โอ้โห
มุดมุด
นี่นี่ใคร
โอ้โห
โอ้ย
เป็นชั่วโมงเลย
ใครครับ หนาอะไร
แบงค์ครับ
ตายเนี่ย
แบงค์ครับแบงค์
หนาอะไร แบงค์เหรอครับ
พี่โกพี่หมาย
ขโมยซีนขโมยซีนอ่ะเขาความสามารถเขานะเขาดึงปลาออกอ่ะ
หนาอะไรครับ
เรา
แบงค์ครับแบงค์
หนาแบงค์หนาแบงค์ก็มา
เนี่ยกิน
ขโมยซีนด้วย
นาปู นาปูบอกว่าดึงต้องนานไม่ออกนะแบงค์มาดึงออกไปเลยจบ จบข่าวไปเลย
ข้าวดีกว่า
เฮ้ยสายสวยสายสวย ก็ไม่ไม่น่าเกลียดหรอก
เอามีไข่ต้มด้วยเหรอเนี่ย
กินข้าวด้วยดีกว่าพี่ กินข้าวแล้วกินยาดีกว่า แล้วก็หาที่นอนซะ
โดนเป็นคุดครับเหยื่อเนี้ย โดนเป็นคุด
กัดกัดเป็นติดสะกิดเป็นโดน
คุดจนมันเยิ้มเลยครับเต็มมือเลย ครับ
โอเค
กัดเป็นติดสะกิดเป็นโดนนี่คุณปุ๊กมาสามมาสี่ครับ
จ้าครับ
คุณปุ๊กมาสี่แล้วครับเท่ากูแล้วครับ
วันนี้ผมไอ้ดาบไอ้ดาบยังกินนะครับ ยอด ไปเดี๋ยวไป นี่ครับไอ้ดาบ
โอ้ย น่าสงสารจังเลย
ปลาดาบครับ
อุ้ยของใหญ่อุ้ยของใหญ่ใจเย็นใจเย็น ว้าโอ
ไม่ค่อยอยากจะโช้ว์ไม่ค่อยอยากจะโชว์
ย
ออกครับ
โอ้โห โอ้โห
งัดแทบฉีก
ปากแทบฉีก
เป็นไปได้ยังไงวะเนี่ย
ไม่ค่อยอยากจะเท่าไหร่ครับวันนี้
นี่คุยได้เหี้ย
สองสองอัพแน่เลยอ่ะสองอัพ
โอ้โห
โอ้โหน้าแบงค์ น้าแบงค์
ตัวนี้หล่อหล่อ
น้าน้าแบงค์ตกให้เด็กมันดูใช่ไหม
ใช่ใช่ให้ให้พวกเขาดูหน่อย
อ๋อ
อันนี้
ดูนะครับ
สีขาวครับสีขาว
ท้องภูขาว เป็นไงบ้างฮะน้าแบงค์
ยอดครับวันนี้
โอเค
กลัวคุดกลัวคุดต้องโหด ต้องโหด
อ่าขอขอภาพนิ่งขอภาพนิ่งนะแบงค์ ก็นานะครับวันนี้ก็นาแบงค์ นาปุ๊
อ๋อครับอ๋อ
นาอ๋อนาปุ๊แล้วก็
น้องเอครับ
นาเอนะฮะวันนี้ก็
ครับทีม หลังชนฝา
ทีม นะก็วันนี้นานาเขาใช้แต่ใบริวพบ
ใบหลิวครับสีขาว
ของมันต้องมีนะครับ
<laughs> นี่ฮะผลงาน
ครับผมผลงาน
สุดยอดนี่นาแบงค์ก็จะกลับมาแล้วประมาณบ่ายบ่ายสองโมงกว่าบ่ายสาม
บ่ายสามนะครับ
อ่าบ่ายสามฮะก็จะกลับก่อนเพราะว่าเขามีธุระกัน ผลงานก็ตั้งแต่เช้า สุดยอดนะ
ครับของมันต้องมีครับ
นั่นนะ
มีติดไว้
ต้องมีติดไว้นะครับ
ครับ
สุดยอดครับ
กัดเป็นติดสกิดเป็นโดนะครับ
ก็ <laughs> ก็ขอบคุณนะนะทีมหลังชนฝา
ครับผม
เดี๋ยวไว้อาทิตย์หน้าเราเจอกันอีกรอบหนึ่ง
อาทิตย์หน้าเดี๋ยวมีทริปใหม่ครับ
โอเคครับ
ครับสวัสดีคร
ครัับ
บ
ครับ